ใช้จริง แปรงสีฟันไฟฟ้าราคาเกือบหมื่น ดีจริงไหม ไปดูกัน วันนี้บุกมาถึงห้องน้ำบ้านออยเลยนะคะ เราจะมาแปรงฟันกัน เพราะว่าออยได้ของมาใหม่ก็คือนี่ แปรงสีฟัน Oral-B Genius ค่ะ ของออยเป็นรุ่น 9000 นะคะ ราคาตั้งเกือบหมื่นแน่ ก่อนหน้านี้ออยไม่เคยใช้แปรงไฟฟ้ามาก่อนเลย เพราะว่าไม่รู้มันจะแปรงสะอาดจริงไหม แล้วก็จะคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่า นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ออยจะได้ใช้แปรงฟันไฟฟ้า ซึ่งพอออยลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งดีทำให้เราแปรงสนุกขึ้นแถมสะอาดขึ้นด้วย สมกับสโลแกนของเขาที่ว่าแปรงสมาร์ทสะอาดระดับจีเนียสออยรู้สึกว่าเขาเอาเทคโนโลยีแอปพลิเคชันมาผสมผสานกับอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันของเราอย่างแปรงสีฟันได้ดีมากทำให้เรารู้สึกเหมือนมีหมอฟันมาคอยแนะนำอยู่ข้างๆเลยค่ะพูดอย่างนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวออยมาลองใช้ให้ดูกันก่อนอื่นเลยเราจะต้องโหลดแอป Oral-B ก่อนนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับแปรงสีฟันของเราผ่านบลูทูธทำให้แปรงสีฟันของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งออยก็เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เปิดแอปมาเขาก็จะมีฟังก์ชันให้เราเล่นเยอะแยะเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะคะ ตอนนี้เราไปแปรงฟันกันก่อนดีกว่า ก่อนจะแปรงเขาจะมี holder มาให้นะคะ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ของเรา เราก็แปะไว้ที่กระจกตรงหน้าเราอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่ามือถือของเราจะต้องตรวจจับการแปรงฟันของเรานะคะ แล้วก็เอามือถือใส่ไปเลย เรียบร้อย ซึ่งพอเรากดแปรง Brush Now ก็จะเจอฟีเจอร์ที่ออยชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือ Position Detection จะเป็นรูปฟันแบบนี้ เขาจะแบ่งฟันของเราเป็น 6 จุด เอาไว้ตรวจจับการแปรงฟันของเรา ว่าเราแปรงฟันทั่วถึงไหมทำให้เราแปรงฟันสะอาดไม่พลาดเลยสักจุดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบให้ดูจริงๆ ว่าระหว่างการทำตามคำแนะนำของแอปในโหมด Position Detection กับไม่ทำตามเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากไม่ทำตามก่อนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวออยจะแปรงแล้วก็จะไม่สนใจที่เขาแนะนำตรงนี้จะดูแค่นาฬิกาจับเวลา ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะเขาจะมีนาฬิกาจับเวลามาให้หมอฟันเขาแนะนำว่าเวลาเราแปรงฟันควรแปรงอย่างน้อย 2 นาทีค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ดีเลย เพราะว่าทำให้ออยไม่ลืมนะคะ ว่าเราต้องแปรงเกิน 2 นาทีบางทีออยขี้เกียจรีบๆเนี่ยมันก็จะไม่ถึงนะคะงั้นเรามาแปรงกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แปรงครบ 2 นาทีเรียบร้อยนะคะ เกินมานิดนึง มาดูกันว่าออยได้คะแนนเท่าไหร่ ออยได้อยู่ที่ 77 คะแนนนะคะ ก็แสดงว่าออยยังแปรงไม่ทั่วถึงทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าออยทำตามคำแนะนำของแอปเนี่ย จะได้คะแนนเยอะขึ้นไหม มาแปรงกันอีกรอบค่ะ คราวนี้ออยจะลองทำตามคำแนะนำของแอปในโหมด Position Detection ดูว่าออยจะสามารถแปรงได้ทั่วถึงขึ้นไหม ซึ่งโหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะแบ่งเป็น 6 ส่วน ถ้าเราแปรงตรงไหนไม่ทั่วเนี่ย ส่วนนั้นจะเป็นสีเข้ม แปรงส่วนไหนสะอาดแล้ว ส่วนนั้นจะเป็นสีขาวค่ะ พร้อมแล้วแปรงกันเลย เสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครึ่งนะคะ ซึ่งออยก็แปรงสะอาดขึ้นมากเลยได้ตั้ง 94 คะแนน แปรงทั่ว 100% เลยค่ะ แต่ว่ามีแบบใช้แรงเยอะไปนิดนึงนะคะ ซึ่งเวลาเราใช้แรงเยอะเนี่ย ตัวเครื่องจะขึ้นไฟสีแดงแจ้งเตือนให้เราค่ะ แล้วถ้าเราแปรงแรงบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะหักคะแนนเรานะคะทำให้ไม่ได้คะแนนเต็มค่ะ แถมเขายังมีแนะนำให้เราแปรงลิ้นใช้ไหมขัดฟันใช้น้ำยาบ้วนปากด้วยนะคะบอกเลยว่าทำให้เราแปรงฟันสะอาดขึ้นเยอะเลย แปรงสมาร์ทสะอาดระดับ genius จริงๆค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะว่าจะแปรงไม่ทั่วถึง แถมยังทำให้เราสนุกขึ้นเยอะเลย ออยชอบตรงที่ตัวแอปทำให้เราโฟกัสการแปรงฟันมากยิ่งขึ้น มีจุดโฟกัสนะคะ ว่าแบบตรงนี้ยังแปรงไม่ทั่ว ตรงนี้แปรงทั่วแล้วนะทำให้การแปรงฟันของเราไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แถมยังได้ฟันที่สะอาดด้วยค่ะ ต่อไปมาดูกันว่าใน 1 กล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือหัวแปรงมีมาให้ถึง 3 หัว ซึ่งหัวของเขาจะเป็นหัวแบบกลมเหมือนเครื่องมือของหมอฟันเลยค่ะ การทำงานของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ เวลาที่สั่นเนี่ยจะมีทั้งสั่นหมุนแล้วก็ขึ้นลงทำให้แปรงได้ทั่วถึงกว่าแปรงแบบธรรมดา และแต่ละหัวแปรงเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่างอันนี้ไว้สำหรับ Daily Clean อันนี้ไว้สำหรับ Deep Clean แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับ Whitening ค่ะ นอกจากนี้ในแอปเขายังมีแจ้งเตือนเวลาที่เราควรเปลี่ยนหัวแปรงด้วยค่ะ ก็คือประมาณ 3 เดือนนะคะกันเราลืม 2. ตัวเครื่องสามารถปรับการแปรงฟันได้ถึง 6 โหมด โหมดแปรงฟันทุกวัน โหมดดูแลเหงือก โหมดอ่อนโยน โหมดฟันขาว โหมด Pro Clean แล้วก็โหมดทำความสะอาดลิ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนสีไฟบนตัวเครื่องตรงนี้นะคะ ได้ตามต้องการเลย มีถึง 12 สี ใครชอบสีอะไรก็เลือกได้เลยค่ะ แค่เลือกบนหน้าแอปนะคะ 3. เขามีแท่นชาร์จแล้วก็ที่เก็บหัวแปรงมาให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นถึง 40% ชาร์จครั้งเดียวสามารถอยู่ได้ถึง 2 สัปดาห์เลยค่ะ ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ หรือถ้าใครชอบเดินทางเนี่ยเขามี Travel Case แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับใส่แปรงของเรา แล้วก็ใส่หัวแปรงได้ถึง 2 หัวเลย แล้วเราก็สามารถเสียบชาร์จได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีอะแดปเตอร์มาให้ เสียบเข้าไปตรงนี้ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะชาร์จมือถือไปด้วยเนี่ย ก็สามารถเสียบช่อง USB ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากพกตัว holder ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้เคสเป็นที่ตั้งมือถือของเราได้เลยค่ะ เอาไว้สำหรับ position detection นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปว่าแปรงฟันไฟฟ้าจาก Oral-B ตัวนี้สามารถทำให้เราแปรงฟันได้อย่างถูกต้อง สะอาดขึ้นจริงๆ แถมยังสนุกด้วย นอกจากการมอนิเตอร์การแปรงฟันของเราด้วย position detection แล้ว เขายังมีบันทึกประวัติการแปรงฟันของเราในแต่ละวัน มีเหรียญรางวัลที่เป็นเหมือน achievement ให้เราเก็บเหมือนเล่นเกมเลย เราสามารถ unlock เหรียญรางวัลได้ด้วยการแปรงฟันของเราทำให้การแปรงฟันของเรามีเป้าหมายมากขึ้น อยากแปรงฟันมากกว่าเดิม และสำหรับคนที่อยากได้มาจับจองนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ Shopee พร้อมโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ ซื้อ 1 แถมไปเลยของแถม 7 อย่างคุ้มสุดๆค่ะ และทุกรุ่นเขามีรับประกันให้ถึง 1 ปี นอกจากรุ่นที่ออยถือรุ่น Genius แล้วเนี่ย Oral-B เขายังออกอีก 2 รุ่น ก็คือรุ่น Smart 4 แล้วก็รุ่น Smart 7 ค่ะ ใหม่ล่าสุดเลย ลองไปเลือกดูกันนะคะ จะได้ฟันสะอาดสุขภาพดีไปด้วยกัน ใครลองแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กแปรงสมาร์ทสะอาดระดับ Genius ให้ออยดูกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย อย่าลืมแปรงฟันนะ